นี่คือเรื่องราวของแก๊งโจรที่ปล้นเงินจากรถไฟไปได้กว่า สองพัน ล้าน โดยที่แทบไม่มีใครรู้ The Great Train Robbery ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง โปรดีๆแบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ในการสมัคร ใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆ สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง MINUTE ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลยทุกๆสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ที่สนามบินของลอนดอน ขณะที่ชายในชุดสูทสีคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนรถ หลังเครื่องบินลำหนึ่งแล่นผ่านไป ชายสวมหมวกในชุดสูทสีดำสามคน ก็ได้เดินถือร่มเข้าไปในอาคารของสนามบิน พวกเขาเข้าไปในห้องน้ำและได้เจอกับพรรคพวกอีกสองคนที่เข้ามารออยู่ก่อนแล้ว เมื่อถึงเวลา ชายทั้งห้าคนก็ออกมาจากห้องน้ำและลงลิฟต์ไปที่ชั้นใต้ดิน มีรถกำลังขับใกล้เข้ามา ชายที่รออยู่ด้านนอกยังคงคอยสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ เมื่อลิฟต์มาถึงชั้นใต้ดิน ชายทั้งห้าคนก็นำหน้ากากไหมพรมลงมาสวม ชายที่อยู่บนรถเองก็เช่นเดียวกัน เขาลงมาจากรถพร้อมกับร่ม และเดินเข้าไปในอาคาร รถที่มาถึงเริ่มการขนย้ายของ พวกเขาถูกกลุ่มชายชุดดำเข้าโจมตีด้วยแท่งเหล็กที่ซ่อนไว้ในร่ม ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ รถสีเงินสองคันขับถอยหลังเข้ามาอย่างรวดเร็ว กลุ่มชายชุดดำรีบนำกองเหล็กเข้าไปใส่ไว้ที่ท้ายรถ พวกเขาใช้รถอีกคันหนึ่งที่เหมือนกันทุกอย่างมาเป็นตัวล่อ และนั่นก็ทำให้การปล้นของกลุ่มชายชุดดำสำเร็จไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ น่าเสียดายที่ทุกอย่างมันกลับไม่ได้ดีไปซะหมด พอหลังเปิดกล่องเหล็กที่ปล้นมาได้ พวกเขากลับพบเงินแค่สองล้าน แทนที่จะเป็นสิบสี่ล้าน หลังหักลบค่าใช้จ่ายที่ใช้ในแผนปล้นแล้ว แต่ละคนจะได้เงินไปเพียงแค่แสนกว่าๆมันแทบจะไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงและแรงที่ลงไป หัวหน้าที่ชื่อบลูสบอกว่าการปล้นครั้งหน้ามันจะต้องดีกว่านี้ กลุ่มโจรได้มาเลี้ยงฉลองกัน พร้อมกับภรรยาของพวกเขาชายในกลุ่มที่ชื่อว่าชาลีได้เข้ามาคุยกับบลูส พวกเขากำลังมองหางานชิ้นต่อไป ชาลีแนะนำว่าพวกเขาควรเก็บตัวไปสักพัก เพื่อให้ข่าวการปล้นครั้งล่าสุดเงียบไปก่อน บลูสบอกว่าการปล้นครั้งต่อไปมันจะต้องใหญ่ยิ่งกว่าเดิม ปาร์ตี้ยังคงดำเนินต่อไป บลูสไปเข้าห้องน้ำ ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาพูดถึงการปล้นที่สนามบินขึ้นมาแบบลอยๆ ชายคนนั้นบอกว่าพวกโจรโง่พวกนั้น คงจะกำลังนั่งเศร้าที่ได้เงินไปไม่ถึงครึ่งของที่คิดเอาไว้ บรูซพูดออกมาว่าเงินแค่สองล้าน มันก็ไม่ได้แย่กับการปล้นที่ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที ชายคนนั้นคือนักสืบ เขาสาบานว่าเขาจะตามล่าและลากคอโจรพวกนั้นทุกคนมาลงโทษให้ได้ หลายวันต่อมา แก๊งของบรูซเริ่มพูดคุยกันถึงการปล้นครั้งต่อไป เป้าหมายของพวกเขาในครั้งนี้ คือขบวนรถไฟขนเงินของธนาคาร มันจะเดินทางจากกลาสโกว์และมุ่งหน้าไปยังลอนดอน แหล่งข่าวที่ได้มาบอกว่าจำนวนเงินที่อยู่บนรถไฟนั้น อาจสูงถึง สามสิบ ล้านหรือมากกว่านั้น พวกเขาไปถึงสถานีรถไฟเพื่อสังเกตการณ์ถุงเงินจำนวนมากกำลังถูกขึ้นขบวนรถไฟที่เป็นเป้าหมาย มันเป็นวันหยุดพอดี นั่นจึงทำให้ธนาคารทำการขนเงินไปมากกว่าปกติถึงหลายเท่า บรูซตรวจสอบ และได้พบว่ามันไม่มีตำรวจหรือหน่วยรักษาความปลอดภัย ที่ไปกับขบวนรถไฟนี้เลยสักคน นี่มันเหมือนกับการ์ดเชิญที่ท้าทายพวกเขามาปล้นเลยด้วยซ้ำ บรูซเริ่มการวางแผน ขบวนรถไฟจะมีคนอยู่บนนั้น เจ็ดสิบห้า คน ถึงจะดูมาก แต่คนที่อยู่บนขบวนที่ขนเงินก็มีแค่ ห้า คนเท่านั้น แผนของพวกเขาคือการปล้นเงินออกมา โดยที่ไม่ให้อีก เจ็ดสิบ คนรู้ตัว ปัญหาคือ พวกเขาไม่มีใครรู้เกี่ยวกับรถไฟเลยสักคน บรูซบอกว่าถ้าพวกเขาทำอะไรไม่เป็น ก็แค่หาคนที่ทำได้มาร่วมแผนการก็จบ ชายคนหนึ่งในกลุ่มบอก ว่าเขารู้จักคนที่อาจพอช่วยได้ พวกเขาไปพบกับชายสองคน ที่ชื่อทอมมี่กับโรเจอร์ แก๊งโจรมาขอความร่วมมือจากทั้งสอง ในการหยุดขบวนรถไฟ ทอมมี่กับโรเจอร์บอกว่าพวกเขาจะช่วย ถ้าหากว่าพวกเขาได้ส่วนแบ่งที่เหมาะสม บรูซกับชาลีมาปรึกษากัน บรูซบอกว่าเงินมันไม่ใช่ปัญหา พวกเขาแบ่งให้สองคนนั้นได้อยู่แล้ว ถ้ามันจะทำให้แผนการราบรื่น แต่ชาลีก็เตือนว่าคนที่มากขึ้นก็อาจหมายถึงปัญหาที่จะตามมามากขึ้นเช่นเดียวกัน บรูซบอกว่านั่นมันก็จริง แต่ถ้าพวกเขาหยุดรถไฟไม่ได้ การปล้นก็จะไม่มีทางสำเร็จ ทุกคนในกลุ่มเห็นด้วยกับบรูซ ทอมมี่กับโรเจอร์ถูกดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม พวกเขาเริ่มวางแผนการปล้น การนำเงินออกมาจากรถไฟต้องเกิดขึ้นในสถานที่ที่เงียบสงบและปราศจากผู้คน บรูซกับโรเจอร์ออกมาสำรวจตามเส้นทางที่รถไฟขบวนนั้นจะวิ่งผ่าน โรเจอร์จะเปลี่ยนสัญญาณไฟเพื่อทำให้รถไฟหยุด แผนการดูจะไปได้ดี แต่ปัญหาก็ยังคงมีอยู่ จุดที่ปลอดภัยในการขนเงินที่สุดคือสะพาน พวกเขาต้องหาทางทำให้ขบวนที่ขนเงินไปที่จุดนั้น ต่อมาบรูซได้ไปเช่าฟาร์มที่อยู่ใกล้บริเวณที่พวกเขาจะทำการปล้น ที่นั่นจะกลายมาเป็นจุดรวมตัวของพวกเขา บ้านหลังนั้นจะถูกเผาทันทีที่งานเสร็จเพื่อทำลายหลักฐาน ปัญหาเดียวที่เหลือตอนนี้ คือการนำขบวนที่ขนเงินเข้ามาในพื้นที่การปล้น โรเจอร์กับบรูซแอบย่องเข้าไปในสถานีรถไฟ ทั้งสองพยายามหาวิธีขับรถไฟ เพื่อทำให้ตู้ขนเงินเข้ามาใกล้จุดที่จะปล้น พวกเขาทำให้รถไฟขยับได้ โดยใช้วิธีที่เขียนอยู่ในหนังสือสอนความรู้เกี่ยวกับรถไฟของเด็ก ทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่แย่หน่อยที่ทั้งสองคนหาเบรกเพื่อหยุดรถไฟไม่เจอ บรูซกับโรเจอร์ต้องโดดลงมาจากรถไฟ โชคดีที่พวกเขาตกลงมาใส่หิมะเลยทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแผนการขับรถไฟกันเองดูจะไปไม่รอดพวกเขาต้องหาคนที่ขับรถไฟเป็นเพื่อมาร่วมการปล้นครั้งนี้บรูซมาพบกับชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าอัน อันเป็นคนที่สามารถขับรถไฟได้เขาได้เข้ามาร่วมในแผนการของบรูซตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วแผนคือพวกเขาจะปลอมตัวเป็นทหารการปล้นครั้งนี้จะไม่ใช้ปืนเด็ดขาดเพื่อไม่ทำให้ใครบาดเจ็บจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ พวกเขามีเวลาสิบห้านาทีในการขนเงินทั้งหมดออกมาบรูซบอกให้ทุกคนกลับบ้านไปเตรียมตัวพวกเขาจะมาพบกันที่ฟาร์มที่เตรียมเอาไว้ตามวันที่กำหนดหกสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสามบรูซและกลุ่มของเขาได้มาพบกันที่ฟาร์มพวกเขาแต่งตัวเป็นช่างเพื่อทำให้คนรอบข้างที่อาจเข้ามาใกล้ไม่รู้สึกสงสัยจู่ๆก็มีใครบางคนมาเคาะประตูบรูซได้พบกับชายแก่คนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ไม่ไกล ชายแก่ถามว่าเขาเป็นเจ้าของใหม่ของบ้านหลังนี้หรือเปล่าบรูซปฏิเสธโดยบอกว่าเขาเป็นแค่ช่างตกแต่งที่เจ้าของบ้านคนใหม่จ้างมาชายแก่คนนั้นเดินจากไปทุกอย่างได้ถูกเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วกลุ่มของบรูซมานั่งหาอะไรทำแก้เบื่อกันเพื่อรอให้ถึงคืนวันพรุ่งนี้เวลาค่อยๆผ่านไปในที่สุดการปล้นก็ได้เริ่มขึ้นบรูซและทุกคนในกลุ่มเปลี่ยนไปใส่ชุดทหารพวกเขาขับรถไปจอดข้างใต้สะพานเพื่อเตรียมพร้อมตีสองห้าสิบนาทีทุกคนในกลุ่มเข้าประจำตำแหน่ง รถไฟค่อยๆใกล้เข้ามา สัญญาณไฟถูกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเพื่อทำให้รถไฟหยุดพนักงานรถไฟลงมาจากขบวนเขาไปที่โทรศัพท์เพื่อติดต่อกับสถานีเกี่ยวกับการหยุดของรถไฟสัญญาณของโทรศัพท์ถูกตัดไปแล้วกลุ่มของบูสเข้าไปจับพนักงานคนนั้นและสั่งให้เขาอยู่เงียบๆเอาไว้ คนที่เหลือเข้าไปจัดการกับคนขับรถไฟ อันขึ้นไปแทนที่คนขับเพื่อทำให้รถไฟเคลื่อนตัวออกไปในจุดขนเงินแต่ทุกอย่างมันกลับไม่ได้เป็นไปตามแผนอันไม่สามารถทำให้รถไฟไปต่อได้พวกเขาลากคอคนขับเพื่อให้มาจัดการแม้แต่เขาเองก็ทำไม่ได้ดูเหมือนว่าระบบแรงดันจะเสียหายไปเนื่องจากการจอดอย่างกระทันหันพวกเขารีบเข้าไปซ่อมมันในทันทีในที่สุดรถไฟก็กลับมาใช้การได้พวกเขาปลดขบวนอื่นๆโดยที่เหลือไว้เพียงแค่ตู้ขนเงินที่เคลื่อนไปพร้อมกับหัวขบวน มันมาอยู่ที่สะพานตามแผนที่วางเอาไว้บรูซเข้าไปบอกกับคนขับรถไฟว่าเขาจะให้ส่วนแบ่งถ้าหากคนขับยอมทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเขาปฏิเสธคนขับรถไฟถูกลากตัวกลับไปมัดไว้ที่หัวขบวนกลุ่มของบรูซเข้าไปในขบวนขนเงินพวกเขาสั่งให้คนที่อยู่ด้านในห้าคนหมอบลงกับพื้นถ้าไม่อยากเจ็บตัว แก๊งโจรเปิดตู้และเริ่มขนเงินไปใส่ไว้ในรถ เงินมันมีมากจนพวกเขาต้องทิ้งไว้ส่วนหนึ่งพอขนไปไม่หมดเลยด้วยซ้ำพวกเขารีบมุ่งหน้ากลับไปที่ฟาร์มในทันทีบรูซสั่งให้ทุกคนสวมถุงมือไว้ตลอดเพื่อไม่ให้ทิ้งลายนิ้วมือไว้เป็นหลักฐานเงินถูกนำออกมาจากถุงเพื่อนับจำนวนบรูซขอตัวไปนอนพักเขาบอกให้เรียกเขาตอนนับเงินเสร็จแล้วคนในกลุ่มก็บอกว่ามันคงจะต้องนานสักหน่อยสำหรับเงินที่มากขนาดนี้ในเช้าวันต่อมาบรูซถึงกับช็อกไปเลยเมื่อได้เห็นจำนวนเงินทั้งหมดพวกเขาปล้นเงินมาได้มากกว่าร้อยล้านซึ่งถ้าคิดตามมูลค่าในปัจจุบันเงินที่พวกเขาปล้นไปจะมีมูลค่าสูงถึง สองพัน ล้านข่าวเริ่มรายงานถึงเงินที่ถูกปล้นไปจากรถไฟเงินที่พวกเขาได้มามันเยอะเกินไป นี่มันเป็นจำนวนเงินที่มากที่สุดที่ถูกปล้นในประวัติศาสตร์เลยด้วยซ้ำอันได้รับส่วนแบ่งเป็นจำนวนเงินเจ็ดแสนพวกเขาเริ่มพูดคุยกันว่าจะใช้เงินไปกับอะไรทุกคนต่างมีสิ่งที่อยากทำต่างกันออกไป วิทยุประกาศว่ารถที่ถูกใช้ในการปล้นคือรถบรรทุกของทหารนี่มันแปลกมากไม่ควรจะมีใครควรจะเห็นรถที่ใช้ขนเงินออกไปด้วยซ้ำบรูซต้องรีบแก้ไขสถานการณ์ครั้งนี้โดยด่วนพวกเขายังพอมีเวลาตอนนี้ตำรวจคงกำลังวุ่นอยู่กับรถบรรทุกของทหารที่อยู่ตามฐานทัพใกล้เคียงคนในกลุ่มทำการเปลี่ยนสีรถเพื่อให้ดูไม่น่าสงสัยวิทยุรายงานให้ชาวบ้านระวังตัวพวกเขาเชื่อว่าโจรที่ปล้นเงินน่าจะอยู่ไม่เกินรัศมีสามสิบไมล์จากสะพานที่รถไฟถูกปล้นบรูซสั่งให้ทุกคนทำลายหลักฐานและเผาชุดที่ใช้ในการปล้นในทันที เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนในกลุ่มได้แบ่งเงินกันและเตรียมตัวที่จะแยกกันไปชาลีเตือนคนในแก๊งไม่ให้ใช้เงินมากเกินไปจนน่าสงสัยและถูกตามรอยทุกคนแยกย้ายกันขึ้นรถออกไปบรูซกลับมาที่บ้านของเขาภรรยาเป็นกังวลอย่างมากเมื่อได้รู้ข่าวการปล้นเขาบอกให้เธอพาลูกหนีไปจากเมือง หลายวันผ่านไป ข่าวการปล้นที่เกิดขึ้นยังไม่เงียบลงปรากฏว่าบ้านที่ใช้ในการปล้นยังไม่ถูกเผาบรูซกำลังจะไปจัดการแต่นั้นกลับไม่ทันซะแล้วตอนนี้บ้านหลังนั้นได้ถูกตำรวจเข้าตรวจค้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มได้ถูกตำรวจจับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้พวกเขาก็ทำได้เพียงแยกกันไปให้ไกลที่สุดและไม่ติดต่อกันอีกหลายเดือนต่อมาสมาชิกหลายคนค่อยๆถูกจับเพราะรอยนิ้วมือที่ถูกทิ้งไว้ที่ฟาร์มเพราะความสับเพร่าและในที่สุดบรูซก็ได้เห็นหน้าของตัวเองที่อยู่บนหนังสือพิมพ์เขากลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะถูกชายแก่เห็นหน้าถึงจะเปลี่ยนชื่อและตัวตนไปแล้วแต่บรูซก็ถูกจับกุมได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อยู่ดีเขาถูกตัดสินให้จำคุก ยี่สิบห้า ปีบรูซพ้นโทษและออกมาจากคุกหลังผ่านไป สิบเอ็ด ปีคดีถูกปิดลงโดยที่ตำรวจตามเงินกลับมาได้เพียง หนึ่งจุดหก ล้านจากที่ถูกปล้นไปกว่าร้อยล้านและเรื่องราวของหนึ่งในการปล้นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็จบลงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกันผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก เอ็น เอฟ Theater ไว้ด้วยนะครับทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ